สวัสดีครับทุกท่านนะครับพบกับรายการเสือเสริฐมีดเดินป่ามีดเชฟมีดครัวนะครับวันนี้เรามารีวิวนะครับเรียกว่ามีดซุยนะครับผม มีดซุยนะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับผม มาชมการทดสอบกันเลยครับ คมเฉียบครับ เป็นที่สองครับ นะครับเป็นที่สามครับ มาดูสปีดของความคมก่อนนะครับผม นะครับด้วยความยาวประมาณ11นิ้วนะครับ11นิ้วนะครับด้าม6นิ้วนะครับฝังหมุดนะครับ ปลอกสแตนเลสนะครับผม เราทำฝักนะครับพลาสติกให้นะครับผม น้ำหนัก 400 กรัมนะครับ
300 กรัมครับผม
ก็เสนอราคาในช่วงนี้นะครับเพียง500บาทนะครับมีทั้งหมด5เล่มนะครับ สนใจรีบติดต่อเลยนะครับผม ทางโทรศัพท์089นะครับ7560208นะครับ ID ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามนะครับ ในการมีดเชฟนะครับเสือเสริฐมีดเดินป่ามีดเชฟมีดครัวนะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมสวัสดีครับ